มันมีอาการบ่งบอกเตือนล่วงหน้าไหม
คือ ตาหนูอะกระตุกตอนแรกหนูก็คิดในใจขวาร้ายซ้ายดีหุยหนูต้องมีเรื่องโชคดีมาแน่ๆเลยตาซ้ายหนูกระตุกอะไรเงี้ยพอตื่นนอนมาก็เป็น Bell's palsy เลยค่ะ ก็เป็นอัมพาตเลย
อ๋อ อืม เราเอากล้องไปถามคุณหมอนะฮะ คุณหมอจะอธิบายให้ฟังสั้นๆคร่าวๆนะฮะว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นมาอะไรยังไงบ้าง คุณหมอสุกรีสมานไทยท่านเป็นแพทย์ชำนาญการด้านอายุรกรรมประสาทนะฮะโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทราไปชมครับ
ปัจจุบันที่สาเหตุที่แน่ชัด 100% จริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่ามันเป็นจากอะไรเรารู้แค่มันเกิดขึ้นเองแต่มีการศึกษาของทางยุโรปแล้วก็ทางอเมริกาหลายที่บอกว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการติดเชื้อไวรัสกลุ่มหนึ่งคือพวกกลุ่มเริม นะครับหรือพวกกลุ่มคล้ายๆงูสวัดก็ได้พวกนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นคือ 1. คนตั้งครรภ์ 2. อดหลับอดนอน ตามหลังการให้ยาเคมีบำบัดหรือยากดภูมิบางชนิดซึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันหรือระบบ การทำงานของระบบประสาทหรือฮอร์โมนเราแปรปรวนไปเยอะๆเพราะคนไข้ส่วนใหญ่ประมาณสัก 80% เลยจะมีอาการปวด บริเวณแถวแถวหูหรือหลังหูก่อน สักวันหรือ2วันเราก็จะพบว่าเอ๊ะตาเราปิดไม่สนิทนะเวลาเรายิ้มเนี่ยมุมปากมันไม่ยกขึ้นนะทันทีที่รู้ตัวว่าเป็นขอให้มาพบแพทย์เร็วที่สุดการได้ยายุบบวมหรือลดการอักเสบภายในเวลา 72 ชั่วโมงแรกทำให้ หายกลับมาเป็นปกติได้ถึง 98%
นั่นแหละฮะคุณหมอสุกรีนะครับเป็นคำอธิบายของ Bell's palsy อาการครึ่งหน้า ที่เป็นอัมพาตนะครับในบอกตอนกินข้าว ก็กินไม่ได้ด้วย
คือมันลิ้นมันรับรู้รสชาติไม่ได้ค่ะใน7วันแรกหนูต้องกินแต่ข้าวต้มอะค่ะคุณอาอะไรก็ได้ที่มันย่อยง่ายๆต้องกินแต่ข้าวเหลวๆแล้วก็น้ำอะค่ะน้ำมันก็จะไหลออกอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
เหมือนว่าปากเราเนี่ยเราไม่สามารถไปควบคุมกล้ามเนื้อของปากให้ปิดเปิดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะเปิดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะแล้วก็ตาค่ะอย่างที่บอกว่าตาหนูไม่สามารถกระพริบได้เนาะก็ต้องปิดตาแบบไม่สามารถรับแสงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อกินข้าวก็ไหลออกมาโอ้ตายตาย
ใช่ค่ะ
เฮโบถ่าย VTR ไว้ด้วย
ใช่ลง TikTok ค่ะแบบแชร์อะไรอย่างเงี้ยอืม
แชร์ไปด้วยนะฮะไปดูนะครับ ตอนที่คุณน้ำมนต์กินข้าวน้ำไหลออกจากปากนะฮะเชิญชมครับ
การเป็นอัมพาตนะคะ เปลี่ยนชีวิตประจำวันเรายังไง เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะคะ เริ่มจากการทานข้าวนะคะ ทุกคนจะรู้ว่าน้ำมนต์ลิ้นไม่รู้รสชาติอะไรเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มันเคี้ยวไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันขยับหน้าได้ข้างเดียวใช่ไหมคะ สิ่งที่น้ำมนต์เลือกกินบ่อยๆก็คือข้าวต้มโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรากินลำบากใช่ไหมคะ เราก็หาช้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือกระดาษทิชชู่ค่ะ เพราะกินแล้วมันจะเลอะปากหกไปหมดเลยค่ะ ก็คอยเช็ด แล้วก็น้ำค่ะ ใส่ขวดที่มีฝาเล็กๆอย่างเงี้ยจะทานง่ายค่ะ น้ำก็จะหกบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็คอยเช็ดเอาค่ะ ก็อยู่ที่พยายามปรับตัวกับมันนะคะ สู้ๆค่ะ
<laughs> ยังอุตส่าห์ให้กำลังใจคนอื่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยจะเห็นเลยว่า
มันไหลออกค่ะ
มันควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะผม
มันปิดปากไม่ได้ควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้พอมีอาการขึ้นมาอย่างนี้ไปหาหมอหมอรักษายังไง
เริ่มแรกนะคะต้องทานสเตียรอยด์ค่ะบางคนอาจจะฉีดสเตียรอยด์บางคนอาจจะทานสเตียรอยด์ของน้ำมนต์ทานสเตียรอยด์ค่ะแต่น้ำมนต์ทานไปประมาณ160เม็ดค่ะซึ่งมันเยอะมากๆวันละ12เม็ด
โอ้ กินสเตียรอยด์วันหนึ่ง12 เม็ดเยอะมาก
แล้วก็ เยอะมากแล้วก็มียาบำรุงประสาทยาเคลือบกระเพาะอีกก็รวมวันหนึ่งเกือบ20เม็ดที่ต้องทานยาค่ะ
โอ้โหสเตียรอยด์กินไปแล้วตัวบวมเนาะตัวบวมหน้าบวมไหม
ใช่ค่ะ ตัวบวมหน้าบวมหิวตลอดเวลาแล้วถ้าไม่กินข้าวนะคะก็จะแสบท้องมากเลยค่ะตอนที่มันรู้สึกหิวอะค่ะตอนนี้หยุดสเตียรอยด์แล้วนะคะ2อาทิตย์แล้วเอฟเฟกต์ของมันหนักกว่าค่ะ หน้าหนูอะค่ะเป็นผื่น burn แพ้ไปหมดเลยแค่จับหน้าก็แบบแสบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ณตอนนี้ค่ะตอนนี้มี makeup ช่วยอยู่ก็เลยอาจจะยังไม่เห็นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ตัวเนี้ยแหละค่ะน้ำหนักขึ้นมาตอนนี้7โลแล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้
แต่น้ำมนต์จะให้ไอ้นี่อย่างหนึ่งคือคุณอาน้ำมนต์กลายเป็น Bell's palsy หรือคนที่เป็นอัมพาตไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะวัคซีนโควิดเพราะว่าวัคซีนก็คือเชื้อไวรัสเหมือนกัน
อ่า
ใช่น้ำมนต์ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะตอนนี้ต้องรอให้หายก่อนแล้วหายประมาณ1เดือนแล้วถึงจะฉีดวัคซีนได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คล้ายๆกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เลยนะครับ ก็คือการฉีดเอาไวรัสเข้าไปอาจจะเป็นไวรัสตายหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แต่นี่ก็ฉีดวัคซีนไม่ได้เช่นเดียวกัน ต้องรอให้หายก่อน
ไม่ได้ค่ะต้องรอให้หายก่อนใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่หาย
ยังไม่หายค่ะ
ยังไม่หายดี ตอนนี้ หยุดทานยาแล้ว
หยุดทานยาค่ะ
เหลือวิธีการรักษาแบบไหน
ตอนนี้คือนวดค่ะกายภาพค่ะต้องไปกายภาพที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็นวดหน้าเองทุกวันค่ะแล้วก็การฝังเข็มค่ะการฝังเข็มด้วยแพทย์แผนจีนค่ะ
อ่า
ก็ทำทุกอย่างคุณแม่ให้ทำทุกอย่างอะค่ะเพื่อให้เราหายนะคะความเป็นคุณแม่หนูว่าตอนคนป่วยนะคะเป็นอะคนป่วยอาจจะเครียดแต่คนที่ดูแลคนป่วยอะหนูว่าเขาเครียดมากกว่าคนป่วยค่ะ
เครียดกว่า
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
ใช่ค่ะ
เนาะ ผลกระทบทางด้านงาน
คือเรื่องงานน่ะมันเป็นโควิดด้วยเนาะมันก็ทำได้แค่งานรีวิวอย่างเดียวเพราะหนูออกไปทำผมไม่ได้กองบางทีเขาก็ถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยพวกกองถ่ายแบบแต่งานรีวิวอะหน้ามันเบี้ยวค่ะคุณอาแล้วหนูรีวิวเกี่ยวกับเครื่องสำอางเกี่ยวกับสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้ค่ะ
เออ
ยกเว้นมีบางแบรนด์ที่เขาแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ swatch กับแขนหรืออะไรอันนั้นก็แบบลงได้แต่ว่าถ้าใช้หน้าก็คือไม่ได้เลยค่ะ
อืม เออ
ก็เสียหาย
เราจะไปดูตัวอย่างงานรีวิวของเธอในสิ่งที่เธอไม่สามารถทำได้ในปัจจุบันนี้เป็นเพราะว่าโรค Bell's palsy นี่แหละฮะ แต่ที่ถ้าเธอทำได้เธอจะทำแบบนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนม้วนผมเกาหลีค่ะแบบร่อนคล้ายๆแบบนี้นะคะ มาดูเลยว่าทำยังไงกันบ้างค่ะก่อนแรกนะคะต้องฉีดสเปรย์สำหรับป้องกันเส้นผมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะใช้ลอน 32 ค่ะ นี่ม้วนเลย
นะฮะนั่นแหละฮะคุณน้ำมนต์นะครับ งานของเธอเกี่ยวเนื่องกับใบหน้าชัดๆตรงๆบอกว่าเรื่องกำลังใจนี่สำคัญมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าที่หนูดีได้ขนาดนี้หนูว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ค่ะคุณอาคือหนูมีกำลังใจจากครอบครัวที่ดีมากๆแต่พอหนูโพสต์คลิปไปเนี้ยมันได้กำลังใจจากโซเชียลอะค่ะข้อความ 10,000 ข้อความอะมี 1,000 ข้อความที่บอกว่าเคยเป็นโรคนี้
เอ้ย
ใช่ค่ะ มันก็เลย
10% หรอ
ใช่ค่ะมันก็เลยดีใจที่โอเคเราได้ให้ความรู้เขาเราได้แชร์ประสบการณ์เราแล้วเราได้แบบทำให้คนได้ตระหนักว่ามันไม่ได้เป็นแค่โควิดนะคะช่วงนี้มันสามารถเป็นโรคนี้ได้อีกอะไรเงี้ย
เยอะมาก
เยอะมากเยอะจนตกใจค่ะ
เห็นบอกสถิติเขาบอกว่ามีคนที่ไม่หายก็มี
อ่ะ
สถิติเป็นยังไงเป็นเปอร์เซ็นต์
ถ้าสมมติคนเป็น100คนจะมี 70% ที่หายเป็นปกติ 100% จะมีอีก 28% ที่หายแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์เต็ม 100% อีก 2% คือเป็นอัมพาตถาวรค่ะ
โอ้ย น้ำมนต์คิดว่า อันนี้ถามความคิดเนาะ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองจะหาย 100%
หนูต้องบอกว่าหนูมีความหวังว่าหนูอะจะหาย 100% เนื่องจากหนูดูแลตัวเองดีมากแต่ว่าถ้ามันไม่หาย 100% หนูก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเป็นนะคะคุณอา
เห็นบอกว่าวันนี้ที่เดินเข้ามาในนี้ก็ดีกว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆมันดีกว่าเมื่อวานด้วยซ้ำค่ะมันดีขึ้นทุกวันจริงๆ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ก็เลยบอกว่าคนที่เป็นนะคะคนที่เป็นอยู่นะตอนนี้คือณวันแรกวันที่1ถึงวันที่10มันอาจจะแย่หน่อยแต่ให้ดูหนูเป็นตัวอย่างคือพอเราไม่เครียดเรามีความสุขกับมันน่ะมันดีขึ้นทุกๆวันจริงๆค่ะ หนูก็เลยแบบอ่ะหนูอยากทำวิดีโอออกมาเพื่ออยากเป็นสื่อในการถามคนอื่นด้วยว่ามีใครเคยเป็นโรคนี้ไหมหรือว่าเตือนนะว่าแบบโรคนี้มันเป็นแบบนี้นะให้คนระวังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอบอกคุณแม่บอกว่าบางคนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะการเป็นโรคนี้ค่ะเขาอายไม่สามารถออกจากบ้านได้ไม่สามารถแบบใช้ชีวิตกับสังคมได้เพราะว่าหน้าเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความรู้สึกหนูหนูรู้สึกว่าหนูว่าตื่นมาเดี๋ยวมันก็ต้องหายได้หนูก็เลยแบบว่าพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับโรคนี้นะคะน้ำมนต์ตื่นขึ้นมามันก็เป็นเลยค่ะทุกคนมันหาสาเหตุไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนระวังตัวให้ดีๆนะคะเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนได้ระวังตัวกันก็เดี๋ยวจะมาเล่าอาการให้ในคลิปถัดไปนะคะก็ใครเป็นอัมพาตก็มาคุยกันได้วันนี้เพิ่งไปหาคุณหมอมานะคะมีเรื่องราวดีมาอัปเดตอาการกันค่ะน้ำมนต์กายภาพหน้าทุกวันนะคะนวดทุกวันเลยมันก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวหาวิธีรักษากันต่อไปนะคะสู้ๆครับ
นี่นะครับ โรคภัยไข้เจ็บเนาะโดยเฉพาะไวรัส นี่ก็เป็นไวรัสอีกตัวนะฮะนอกจากโควิด
ใช่ค่ะ
-19 นะครับโควิด -19 นี่โจมตีคนทั้งโลกนะฮะ ยังมีไวรัสตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างมากนะฮะนะครับวันนี้ครับขอบคุณเป็นอย่างมากที่ให้แง่คิดกับเราครับคุณน้ำมนต์
ใช่ ยินดีค่ะ
มณฑิกาประบุตโตครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เห็นบอกขนาดหน้าเบี้ยวยังมีคนจีบเลย
ก็ยังมีคนแบบขอจีบได้ไหมครับขอจีบได้ไหมครับพี่ชอบพี่ตรงที่หน้าเบี้ยวจังเลยครับอะไรเงี้ยก็งงเหมือนกันงงเหมือนกันค่ะใน TikTok มีคนแบบใน
<laughs> จริงเหรอ เฮ้ย
TikTok ของหนูนะคะก็มีบอกว่าพี่ไม่ต้องหายหรอกครับพี่เป็นอย่างนี้แล้วพี่น่ารักมากอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าขอหนูหายเถอะค่ะขอหนูหายเถอะค่ะ
เฮ้ยเหรอ
แฟนรายการตีสิบเดนะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดค่ะ